ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ขอนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ได้ดำเนินงานตามกรอบภารกิจ และนโยบาย และจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ภายใต้วิสัยทัศน์ ประชาชนจังหวัดอำนาจเจริญได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวถนอมใจกล้า ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ พร้อมด้วยข้าราชการครูจำนวนสามท่าน ได้แก่นางอุกันดาพิมพ์หล่อ บรรณารักษ์ชำนาญการ นางสาวหทัยรัตน์สิริแก้ว ตำแหน่งครู นางสาววงเดือนจันทแสง ตำแหน่งครู ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนจำนวนเจ็ดคน ครูกศน.ตำบลจำนวนสิบเก้าคน ครูศูนย์การเรียนชุมชนจำนวนเก้าคน ครูผู้สอนคนพิการจำนวนสองคน เจ้าหน้าที่ห้องสมุดจำนวนสองคน และเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลจำนวนสองคน ผลการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไตรมาสที่หนึ่งและสอง จำนวนเงินที่ได้รับจัดสรรจำนวน สองล้านห้าแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบหก บาท กลุ่มเป้าหมายจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสิบห้า คน ผลการดำเนินการได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง คน ไตรมาสที่สามและสี่ จำนวนเงินที่ได้รับจัดสรรจำนวน สามล้านสามแสนเจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท กลุ่มเป้าหมายจำนวน เจ็ดพันเก้าร้อยสิบสาม คน ผลการดำเนินการได้ แปดพันสองร้อยห้าสิบหก คน การศึกษาเพื่อคุณวุฒิตามระดับ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สรุปยอดจำนวนนักศึกษาจำนวน สองพันสิบห้า คน สถิติการเข้าสอบปลายภาคคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดหนึ่ง สถิติการเข้าสอบ เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดสี่เจ็ด กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดำเนินการได้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า คน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สรุปยอดจำนวนนักศึกษาจำนวน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน สถิติการเข้าสอบ เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ดจุดห้าเก้า กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดำเนินการได้ สองพันสองร้อยสิบสี่ คน การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป้าหมายทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน ดำเนินการได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป้าหมายจำนวน เก้าสิบเก้า คน ดำเนินการได้ สามร้อยห้าสิบสอง คน การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ดำเนินกิจกรรมโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ โครงการฝึกอาชีพรูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง และโครงการฝึกอาชีพรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป้าหมายจำนวน สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คน ดำเนินการได้ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า คน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า คน ดำเนินการได้ หนึ่งร้อยแปดสิบหก คน การเรียนรู้ตลอดชีวิต จำนวนผู้ใช้บริการห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดอำนาจเจริญ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งสิ้น เป้าหมายตามแผนจำนวน สี่พัน คน ดำเนินการได้ หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านของกศน.ตำบล โดยจัดกิจกรรม โครงการส่งเสริมการอ่านกศน.ตำบล บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน รวมทั้งสิ้นเป้าหมายจำนวน หกพันสองร้อยสิบสี่ คน ดำเนินการได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คนตามที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ได้จัดสรรงบประมาณในการดำเนินงานโครงการพัฒนาห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดอำนาจเจริญ จึงได้ดำเนินการและพัฒนาห้องสมุดประชาชน ให้มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในรูปแบบห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีการประชาสัมพันธ์ห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ เพื่อกระตุ้นให้กลุ่มเป้าหมายเข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง เช่น มีการประชาสัมพันธ์ในวาระการประชุม ประชาสัมพันธ์ผ่านเพจห้องสมุด และเว็บไซต์สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ สอง มีการสำรวจพื้นที่ก่อนการจัดทำแผนการให้บริการ โดยเลือกสถานที่ที่มีบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ และมีความสะอาดปลอดภัย สาม มีการสำรวจความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ก่อนการจัดทำแผนการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ สี่ มีจำนวนผู้รับบริการและผู้เข้าร่วมกิจกรรมมากกว่าเป้าหมายร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสองห้า ห้า ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดห้าเก้า มีความพึงพอใจต่อการเข้ารับบริการ หก การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย มีการประสานงานส่งเสริมสนับสนุน ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ มีหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่หลากหลาย ทั้งชุมชน บ้านหนังสือชุมชน โรงเรียน วัด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รวมทั้งองค์การบริหารส่วนตำบล เจ็ด จุดเด่นความสำเร็จที่เกี่ยวกับห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดอำนาจเจริญ มีบรรณารักษ์ที่มีจิตอาสา ให้บริการด้วยความเต็มใจ ยิ้มแย้มแจ่มใส มีรูปแบบกิจกรรมหลากหลาย มีความทันสมัย และมีสื่อประกอบต่างๆที่เพียงพอต่อผู้รับบริการ จากการดำเนินงานห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดอำนาจเจริญ ในห้วงที่ผ่านมา ส่งผลให้ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดอำนาจเจริญ ในสังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ได้รับรางวัลดีเด่นระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในการคัดเลือกและตัดสินห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ดีเด่น ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ